อัปเดตข่าวสารกับน้องแพรวน้องฟีไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดพูดถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดของเราค่ะ อีกหนึ่งสาวมากความสามารถ เรียกว่าเป็นเจ้าแม่เพลงประกอบละครก็ได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกหว้า พิจิกานะคะ เธอได้รับรางวัลอัลบั้มยอดเยี่ยม และได้เข้าชิงนะคะ ศิลปินหญิงเดี่ยวยอดเยี่ยม เรามาพูดถึงแรงบันดาลใจค่ะ แล้วก็ประสบการณ์นะคะ เบื้องหลังการทำงานของคุณลูกหว้า พิจิกา ที่ทำให้ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ลูกว่าตอนที่ได้รับรางวัลตอนอัลบั้มนั้นก็คือครั้งที่2หรือ3เนี่ยค่ะ เรียกได้ว่าแบบเราก็เติบโต กันมาด้วยกัน ถ้าพูดถึงคมชัดลึกอวอร์ดนะคะ ตอนที่เคยได้รางวัลอัลบั้มยอดเยี่ยม ลูกว่ารู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจค่ะ นอกจากเป็นกำลังใจแล้วมันสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเราเนี่ยอยากจะเป็นศิลปินที่ดี อยากจะเป็นคนที่ตั้งใจผลิตงานต่างๆ ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงละครหรือว่าเพลงที่ทำเองหรืออะไรก็ตามอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า ความสำคัญของการได้รับรางวัลเนี่ยจริงๆมันคือกำลังใจ และการต่อยอดการ เขาเรียกว่าพอมันมีบอกว่าเราได้รับรางวัลมาแล้วอะเราจะพยายามรักษามาตรฐานนะคะ ฉะนั้นตลอดระยะเวลาในการทำงานเนี่ยจริงๆต้องขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดด้วยนะคะที่ให้โอกาสในครั้งนั้น มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินคนหนึ่งในการที่จะอยู่ในวงการบันเทิงด้วย ก็ถึงแม้ว่าจะมาแค่ปีละครั้งเนาะคมชัดลึกอวอร์ดนะคะแต่ทุกคนก็รอคอยการประกาศรางวัลเวทีนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลย
แม้ว่าจะผ่านมาหลายปีแล้วแต่สำหรับรางวัลนี้ค่ะยังอยู่ในใจของลูกหว้า พิจิกาจนถึงทุกวันนี้เลย
ใช่แล้วครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงนะฮะที่น่าจับตามองอย่างปีนี้เองเนี่ยผลงานเยอะแยะมากมายเลยนะครับคนเป็นแฟนๆของพี่ลูกหว้าก็ติดตามกันได้แต่วันนี้นะฮะเวลาหมดลงแล้วนะครับผมสามารถติดตามรายการคมชัดลึกอวอร์ด
จริงค่ะ
Special ได้ใหม่ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะเวลา 12:35 น.เป็นต้นไปวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ